ไทยตูนอยากเล่า เรื่อง ฟ้าหลังฝน โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา เจ้าแก้ว เด็กชายที่อยู่ห้องแถวหลังตลาดกำลังปีนบันไดขึ้นไปเก็บมะม่วงที่ขึ้นอยู่ด้านหลังห้องแถว ตามประสาวัยกำลังซน กำลังสุกพอดี ห้องที่ติดกับต้นมะม่วงเป็นผู้หญิงเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ เจ้าแก้วมองลอดช่องสังกะสี ตรงครัวที่เปิดไว้สำหรับระบายควันไฟ และมันก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นอยู่เบื้องล่างนั้น เอ๊ะ นั่นเขากำลังจะทำอะไรนั่นน่ะ หรือว่า เจ้าแก้วเจอคนกำลังจะผูกคอตาย ก็แหกปากร้องลั่น รีบไปตามตาใจที่อยู่ข้างบ้านมาช่วยโดยเร็ว แย่แล้ว คนกำลังจะผูกคอตาย เร็วเข้าลุง เออ อย่าเร่งนะสิวะ ข้าจะเป็นลมอยู่แล้ว ตาใจมาทันเวลาพอดี รีบร้องห้ามเสียงหลง อ๋อ หยุดก่อน อย่าทำแบบนั้นอีหนู หลังจากช่วยออกมาได้ก็ปลอบใจและสอบถามความเป็นมา เรื่องมันเป็นยังไงกันล่ะเนี่ย ช่วยเล่าให้ลุงฟังหน่อย เธอนึกทบทวนถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งจะผ่านมา หนูชื่อวิภาค่ะ หนูเพิ่งเลิกกับแฟนมา เขาหลอกลวงหนู หนูทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ต่อมาก็ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง เขามากินอาหารที่ร้าน เรารู้สึกถูกชะตากัน เขาอยากรู้จักกับหนู จะดื่มอะไรดีคะ ขอเบียร์ครับ มาคนเดียวเหรอคะ สวยถูกใจเราจริงๆ เขาแวะมาหาหนูหลายครั้งจนเราสนิทกัน และความสัมพันธ์ของเราสองคนก็กลายมาเป็นความรัก ในที่สุดหนูก็ตัดสินใจไปอยู่กับเขา ไปอยู่กับผมนะ ผมจะดูแลคุณเองนะครับ ค่ะ ฉันจะอยู่กับคุณ หนูอยู่กับเขาได้ไม่นาน ลายของเขาก็เริ่มออก เขาชอบหาเรื่องตบตีหนูเป็นประจำ เพราะเขาเริ่มเบื่อหนู นี่นะ แกกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอ อย่านะ โถ่เอ้ย เราอุตส่าห์หนีตามเข้ามา นึกว่าเขาจะรักเราจริง อยู่ต่อมาเขาก็บังคับให้หนูขายตัวแลกกับเงิน ด้วยการพาหนูไปส่งให้กับแขกที่มาพักตามโรงแรม หนูรอป๋าเดี๋ยวนะจ๊ะ หนูต้องทนนอนกับผู้ชายแปลกหน้าไม่รู้ว่ากี่คน เพื่อแลกกับเงินเอามาให้กับมัน หนูทนขายตัวเลี้ยงมันจนไม่สบาย พอหนูทำงานไม่ได้ มันก็ไล่หนูออกจากบ้าน หนูต้องกลับไปทำงานเสิร์ฟอาหารเหมือนเดิม รับอะไรดีคะ เอ๊ะ แม่คนนี้เราเคยพาไปนอนนี่นะ แต่หนูก็โชคร้ายอีก เมื่อมีแขกที่เคยซื้อหนูจำหนูได้ เขาจึงบอกกับคนที่ร้าน ทำให้คนอื่นรู้กันทั่ว สงสัยจะตกอับเลยมาทำเสิร์ฟอาหาร นี่รู้หรือเปล่าคนเนี้ยเขาเคยขายตัว เป็นความโชคร้ายของวิภาที่มาเจอกับคนที่เคยรู้เบื้องหลังของเธอว่าเคยทำอะไรมาก่อน นี่พูดจริงหรือจำคนผิดหรือเปล่า จริงสิ ไม่ผิดแน่นอน คนเรามักจะชอบที่จะหาเรื่องเสียหายของคนอื่นมาพูดเสมอฉันจำเขาได้ชื่อวิภาใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเขาแขกติดมากเลยคนในร้านพอรู้ว่าหนูเคยขายตัวต่างก็พากันรังเกียจหนู เวลาที่หนูเดินผ่านก็พากันซุบซิบนินทากันทุกครั้งจากปากต่อปากก็รู้กันหมดทั้งร้านจนในที่สุดเรื่องของหนูก็รู้ไปถึงเจ้าของร้านฉันรู้เรื่องของเธอหมดแล้วคือว่าฉันไม่อยากเสียชื่อฉันกลัวว่าคนเขาจะคิดว่าร้านนี้มีการขายบริการ เรื่องของหนูเนี่ยน่าเห็นใจจริงๆเอาเถอะลุงจะฝากงานให้นะหนูไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยความคิดชั่ววูบ ตาใจพาวิภามาฝากให้ทำงานเป็นแม่บ้านที่อนามัยที่กำลังขาดคนทำความสะอาดพอดี เหรอนี่รู้ไหมว่ายายคนนี้นะเคยขายตัวนะ ฉันไม่อยากให้เขามาทำงานที่นี่เลยสันดานของมนุษย์มักจะเห็นความเลวของคนอื่นชัดเจนกว่าความดีพวกชาวบ้านพากันรังเกียจวิภาอย่างเปิดเผย คนแบบนี้มันเป็นคนไม่ดี เสียงนินทาเรื่องของวิภายิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะชุมชนเล็กๆแบบนี้ใครมีเรื่องอะไรเป็นต้องรู้กันหมดโดยเฉพาะเรื่องแบบนี้ฉันว่าเราไม่ควรให้คนแบบนี้อยู่ในชุมชนของเรา เอาฉันก็ว่าอย่างนั้น ฉันว่าเราอยู่เฉยๆไม่ได้ควรจะทำอะไรสักอย่างนะ ไม่ควรให้คนแบบนี้อยู่ร่วมกับเรา คนเรามักก็เป็นแบบนี้ความไม่ดีของคนอื่นมองเห็นง่ายกว่าของตัวเองต่อมาก็มีคนนำเรื่องนี้ไปบอกกับหัวหน้าอนามัย เรื่องแบบนี้ไม่ควรปล่อยไว้เฉยๆนะ เอาเถอะเอาเถอะ ผมจะจัดการเรื่องนี้เอง พอดีมีคนมาบอกกับหัวหน้าอนามัย มากเข้าเขาก็ขอให้หนูหยุดงานไปก่อน หนูคงต้องหางานทำใหม่ เอ้ยคนเราทำไมมันถึงได้ใจร้ายใจดำกันนัก ลุงจะลองฝากงานใหม่ให้หนูนะหนูไม่ต้องคิดอะไรให้มากโลกเรามันก็เป็นแบบนี้แหละ บางคนรวมกลุ่มกันก็พากันไปต่อว่าวิภาถึงหน้าห้องเช่าของเธอ เราไม่ต้องการคนที่ขายตัวมาอยู่ร่วมกับเรา ย้ายออกไปเลยนะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครเห็นวิภาอีกเลยห้องเช่าของเธอถูกล็อกกุญแจไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน ฉันกลัวว่าลูกหลานฉันจะเอาเป็นตัวอย่าง หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครได้เจอกับวิภาอีกเลยไม่มีใครรู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนจนเวลาผ่านไปอีก1 ปีผู้คนในชุมชนแห่งนี้ยังคงใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิม ทุกคนเกือบจะลืมเรื่องของวิภาไปแล้ว สายของวันนี้ ตาใจยังคงทำงานตามปกติ ตาใจกำลังทำงานอยู่ก็ต้องแปลกใจที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาหาสวัสดีจ้าลุงจำหนูได้ไหม อ๋อใครน่ะโอ้วิภานั่นเอง ใช่จ้ะหนูเองหนูมาเยี่ยมลุง ลุงเกือบจำไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนมาล่ะ หนูกลับบ้านไปหาพ่อแม่ท่านดีใจมากที่หนูกลับมาพ่อกับแม่ให้อภัยเรื่องที่ผ่านมาหนูอยู่กับท่านอย่างมีความสุขกว่าเดิมเพราะว่าเราเคยแยกจากกันมาแล้วครั้งหนึ่ง ต่อมาก็มีคนในหมู่บ้านเขามาชอบหนู เขาไม่รังเกียจเรื่องที่ผ่านมาของหนู ต่อมาเขาก็มาสู่ขอและเราก็แต่งงานกัน วิภามาเยี่ยมตาใจและก็ขอลากลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ และคนที่เธอรักชีวิตคนย่อมมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดาหนูขอลาลุงกลับก่อนนะจ๊ะ เรื่องสวรรค์เมตตาโดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา โทนเป็นหนุ่มกำพร้าบิดามาตั้งแต่วัยเด็กเติบโตจนถึงบัดนี้ก็ด้วยน้ำนมและเรี่ยวแรงของมารดาแต่ผู้เดียวเท่านั้นเมื่อเติบโตขึ้นโทนจึงได้ทุ่มทั้งแรงกายและแรงใจทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำหารายได้มาเลี้ยงมารดาซึ่งแก่มากแล้วเราจะลำบากและเหน็ดเหนื่อยเพียงไรก็ไม่ว่าขอให้แม่กินอิ่มนอนหลับเถอะเราก็พอใจมากแล้วก่อนออกจากบ้านไปทำงานรับจ้างโทนจะกราบมารดาทุกครั้งจะไปทำงานแล้วเหรอลูกจ้าแม่ไม่กินข้าวกินปลาก่อนเหรอแม่เตรียมเอาไว้ให้แล้วแม่กินเถอะฉันไม่หิวหรอกอันที่จริงโทนต้องการให้มารดากินข้าวให้อิ่มเพราะข้าวมันมีเพียงน้อยนิดเท่านั้น เขาจึงไม่ยอมกินข้าวเช้าทั้งๆที่รู้สึกหิวเหมือนกัน กำลังจะออกจากบ้านอยู่รอมร่อก็มีหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา พี่โทนพี่โทนเร็วไปดูพ่อฉันทีเร็ว เอ้ามาลี พ่อเองเป็นอะไรไปล่ะ ไม่รู้เหมือนกันกลับมาจากป่าก็จับไข้ตัวร้อนเชียวสงสัยจะโดนไข้ป่าเล่นงาน อ๋อถ้างั้นก็รีบไปเถอะเดี๋ยวแม่ไปด้วยคน มาลีเป็นลูกสาวคนเดียวของลุงโพลงซึ่งอยู่ชิดติดกับบ้านของโทนทั้งสองครอบครัวต่างก็สนิทสนมกันเป็นอย่างดี เป็นอย่างไรบ้างล่ะตาโพลงดูสิสั่นเทิมไปทั้งตัวเลยเป็นเอามากสิ โอ้แม่นิ่มมาก็ดีแล้วกำลังมีเรื่องจะคุยด้วยพอดี โทนเอ็งกับน้องไปช่วยกันติดไฟต้มน้ำไป โทนรีบพามาลีเข้าไปในห้องครัวติดไฟต้มน้ำตามคำสั่งมารดา ขณะเดียวกันนั้น แม่นิ่ม ฉันป่วยลงคราวนี้เห็นทีไม่รอดแน่ ลำพังฉันน่ะไม่เท่าไรหรอกห่วงแต่มาลีมันเท่านั้นถ้าตายไปมันจะอยู่กับใคร เฮ้อ ฉันจึงอยากขอแม่นิ่มสักอย่างคือ ขอลูกชายแม่นิ่มแต่งงานกับมาลีเถอะฉันจะได้นอนตายตาหลับ ตาโพลงเต็มใจก็จะเป็นไรไปล่ะมาลีก็เป็นคนดีฉันไม่รังเกียจหรอก จริงๆนะ ขอบใจแม่นิ่มมาก เมื่อตกลงกันแล้วลุงโพลงก็เรียกโทนและมาลีมาพบ มีอะไรเหรอนะโพลง โทนเอ้ย น้าขอร้องอะไรสักอย่างจะได้หรือเปล่า ได้สิมีอะไรเหรอ ถ้าน้าตายไปน้าขอฝากมาลีด้วยมันไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนอีกแล้วรับปากกับน้าสิว่าจะดูแลน้องให้ อาจ้า เรื่องนี้น้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ทำใจให้สบายเถอะ โล่งอกไปทีอย่างนี้น้าค่อยสบายใจหน่อย มาลีไหน ขยับมาใกล้ๆพ่อหน่อยสิลูก มาลีค่อยๆคลานต้วมเตี้ยมเข้าไปหาบิดา หญิงสาวมองเห็นอาการของบิดาแล้วน้ำตาพานจะไหลเสียให้ได้ สิ้นบุญพ่อแล้ว ลูกจงไปอยู่กับพี่โทนเขานะลูกทำตัวให้ดีๆ ให้พี่เขารักและสงสารและจงปรนนิบัติรับใช้พี่โทนและป้านิ่มให้เสมือนมารดาบังเกิดเกล้าของตัวเองนะ จำไว้ ลุงโพลงสั่งเสียลูกเสร็จก็สิ้นใจท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของมาลี ซึ่งร้องห่มร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจเสียให้ได้ โถพ่อไม่น่าด่วนจากไปเลย หากห้ามใจเอาไว้บ้างเถอะมาลี ถึงแม้เองจะร้องไห้จนน้ำตากลายเป็นสายเลือด ลุงโพลงก็ไม่อาจฟื้นขึ้นมาได้หรอก โทนเฝ้าปลอบโยนจนมาลีค่อยๆคลายความเศร้าโศกลงได้บ้าง และได้ช่วยกันจัดการฝังศพลุงโพลงตามประเพณี เสร็จแล้ว เรารีบกลับบ้านเถอะ ส่วนมาลีก็ได้เก็บข้าวเก็บของมาอยู่กับโทนและป้านิ่มหญิงสาวได้ปฏิบัติตนเป็นสะใภ้ที่ดีตามคำสั่งของบิดาทุกประการ มาลีได้ช่วยแบ่งเบาภาระของโทนได้มากเป็นต้นว่างานบ้านแทบทุกอย่างเธอจะจัดการเองเสียหมด สามชีวิตได้อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขภายในกระท่อมหลังเล็กๆถึงแม้จะอดอยากบ้างในบางมื้อแต่ก็อบอุ่นไปด้วยความรักและความเข้าใจ ต่อมาไม่นานโทนและมาลีก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายเล็กๆคนหนึ่งท่ามกลางความปลาบปลื้มปิติของสองผัวเมีย จากรายได้ที่น้อยนิดอยู่แล้วเมื่อมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นโทนจึงต้องรับภาระหนัก ทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่รายได้ก็ไม่พอใช้จ่ายอยู่ดี มาลีจึงได้ช่วยสามีอีกแรงหนึ่งโดยทิ้งลูกไว้ให้ย่าเลี้ยงดูแทน ก่อนออกจากบ้านไปทำงานทุกเช้าโทนและมาลีจะเตรียมอาหารไว้ให้สองย่าหลานรับประทานตอนกลางวันและจึงออกจากบ้านไป กินเข้าไปเถอะ หนูน้อยกินเก่งข้าวที่โทนและมาลีจัดไว้ให้มักจะไม่พอแม่ของโทนจึงต้องแบ่งข้าวส่วนของตนให้อยู่เสมอ เจริญอาหารจริงๆแม่ของโทนจะรอจนกระทั่งหลานรักกินอิ่มแล้วนั่นแหละจึงจะลงมือกินส่วนที่เหลือ วันนี้ไอ้หนูล่อเสียเกือบเกลี้ยง ยิ่งเจริญวัยเท่าไหร่เจ้าหนูน้อยก็ยิ่งกินจุกระทั่งบางวันไม่มีข้าวเหลือให้ย่าทานสักเม็ด วันเวลาผ่านไปหนูน้อยก็ยิ่งอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้น ส่วนย่าก็ยิ่งผอมลง ซึ่งเหตุการณ์หาได้รอดพ้นไปจากสายตาของโทนไม่ โธ่แม่ต้องมาอดมื้อกินมื้อเพราะลูกของฉันแท้ๆมาลีจ๊ะ ทุกวันนี้พี่ทำงานหนักก็เพื่อให้แม่ได้กินอิ่มแต่ลูกเราก็แย่งกินหมดจะทำยังไงดี ฉันว่า ทีนี้ถ้าแม่กินข้าวอยู่เราก็เอาลูกออกมาก่อนพอแม่กินอิ่มแล้วเราค่อยคืนลูกให้ลูกจะได้ไม่แย่งกิน ไม่สำเร็จหรอกหากทำแบบนั้นน่ะแม่ต้องแบ่งข้าวไว้ให้ลูกอยู่ดี มาลีจ๊ะพี่คิดว่าเพื่อรักษาชีวิตแม่พี่เห็นที่จะต้องเอาลูกไปฝังซะละ โธ่พี่จะฆ่าลูกของเราได้ลงคอเชียวหรือ ชีวิตแม่มีค่าและสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งหมด แม้แต่ลูกของตัวเอง มาลีต้องเห็นใจ โธ่พี่โทนจ๋าลูกเรามีคนเดียวเท่านั้นกำลังน่ารัก ตัดใจเสียเถอะ เรายังแข็งแรงมีอีกเมื่อไหร่ก็ได้ ถึงแม้มาลีจะอ้อนวอนอย่างไรก็ไม่เป็นผล ในที่สุด ก็จำเป็นต้องยอมตามสามีทุกอย่าง ทั้งสองผัวเมียอุ้มลูกน้อยเข้าไปในป่าลึก เลือกหาทำเลที่เหมาะ และก็นั่งคุกเข่าลง ยกมือขึ้นพนมอธิษฐาน เทวดาฟ้าดินจงเป็นพยาน ที่เราสองผัวเมียคิดฆ่าลูกครั้งนี้ ก็เพื่อรักษาชีวิตแม่เอาไว้ ถึงแม้จะรู้ว่าบาป แต่เราก็จำเป็นต้องทำ เพราะเรายากจน โปรดรับเอาดวงวิญญาณของลูกข้าไว้ด้วยเถิด อธิษฐานแล้ว โทนก็ลงมือขุดหลุมด้วยหัวใจที่แสนจะปวดร้าว มาลี วางลูกลงในหลุมเถอะเร็ว มาลีอยากอยู่กับลูกให้นานที่สุด จึงขอให้โทนขุดต่อไปอีก โดยแกล้งอ้างเหตุผลต่างๆนานา ลึกอีกนิดเถอะ เดี๋ยวสัตว์จะคุ้ยเขี่ยศพลูกเรา โทนเห็นจริงตามเหตุผลของภรรยา จึงลงมือขุดหลุมต่อไป ทันใด โทนก็รู้สึกว่าปลายจอบได้กระทบเข้ากับวัตถุอย่างหนึ่งเข้า ฮะ เอ๊ะ อะไรอะ โทนรีบขุดต่อไป จนพบหีบเหล็กสีดำเก่าคร่ำ พอเปิดออกดู ก็พบเพชรนิลจินดาและของมีค่ามากมาย ชโย เรารวยแล้ว เราเป็นเศรษฐีแล้ว สองผัวเมียต่างรู้สึกตื่นเต้นยินดี จนกระทั่งลืมเรื่องเศร้าหมองไปเสียสิ้น พอกลับมาถึงบ้าน สองผัวเมียได้เล่าเรื่องให้แม่ของโทนฟังโดยตลอด ซึ่งแกได้ฟังแล้วก็อดใจหายไม่ได้ โธ่หลานย่า เกือบไปแล้วไหมล่ะ ความกตัญญูรู้คุณของเอ็งแท้ๆ ที่ทำให้เทวดาท่านเมตตาให้โชคให้ลาภกับเอ็ง เดี๋ยวหาธูปหาเทียนมากราบไหว้บูชาท่านเสียนะ อย่าลืม โทนและมาลีจึงรีบเข้าไปจุดธูปบูชา ข้าขอกราบไหว้เทวดาฟ้าดินที่ได้เมตตาให้ข้าและครอบครัวพ้นจากความอดอยากยากจน และวันต่อมาโทนได้นำทองคำจำนวนหนึ่งออกขาย ได้เงินมามากพอที่จะซื้อที่ดินผืนกว้างๆเป็นของตัวเอง พร้อมทั้งปลูกบ้านหลังใหญ่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โทนและครอบครัวก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดชั่วกาลนาน เรื่อง รอยอดีต โดยเฉลิมก้อนแก้ว อดีต คำคำนี้ย่อมมีกับทุกคนและทุกชนชั้น แต่ถ้าว่าอดีตของใครจะเลวร้ายหรือสุขสม ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมของคนคนนั้น ถ้าเกิดมาบนความร่ำรวยของวงตระกูลที่มั่งคั่ง อดีตก็คงไม่มีความสำคัญเท่าไหร่นัก เพราะชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นก็คงจะราบรื่นและมีความสุข แต่ชีวิตที่อดมื้อกินมื้อ อดีตที่ผ่านมามันช่างเหมือนฝันร้ายซะเหลือเกิน ณ หมู่บ้านป่าเลา ตำบลแม่หอพระ อำเภอแม่แตง เชียงใหม่ เมื่อปีพ.ศ.
2509 บ้านไม้ยกพื้นสูงแบบบ้านชาวล้านนาโบราณ หลังคามุงด้วยใบไม้ เด็กชายตัวเล็กๆกำลังนั่งยองๆอยู่หน้าเตาไฟ แววตาแห่งความหิวโหยจ้องจับอยู่ที่ปลาช่อนปิ้งอยู่บนเตาถ่าน ซึ่งบัดนี้ มันกำลังส่งกลิ่นหอมฟุ้งยั่วยวนความหิวยิ่ง เสียงขวานที่พ่อกำลังผ่าฟืนอยู่ใต้ถุนดังเป็นระยะระยะเด็กน้อยก้มลงไปมองพ่อซึ่งแก้เสื้อผ่าฟืนอยู่จนเหงื่อท่วมตัวราวกับน้ำ เขานึกชื่นชมพ่ออยู่ในใจ แววตาส่อแสดงออกให้เห็นว่าเด็กน้อยปลื้มในตัวพ่อของเขาอย่างมาก พ่อเก่งจังเลย การที่เป็นลูกคนเล็กไม่ได้วิเศษอะไรเลย หลังจากเลิกเรียนแล้วก็ต้องกลับมาช่วยพี่ชายดูแลวัวควาย กางเกงจะใส่ไปโรงเรียนหรือ ก็แสนจะทุเรศตัวเอง เข็มขัดไม่เคยรู้จัก รู้จักแต่เชือกกล้วยเชือกป่าน นั่นแหละคือเข็มขัดที่ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ รองเท้าหรือไม่ต้องพูดถึง ย่ำเท้าเปล่าไปเรียนหนังสือใกล้เดือนเมษายนลมหน้าแล้งช่างรุนแรงยิ่ง พอใกล้ค่ำมันก็จะตั้งเค้าทะมึนน่ากลัว พ่อบอกว่าคืนนี้จะมีพายุหนัก แล้วก็เป็นจริงดังที่พ่อพูดเอาไว้ คืนนั้นทั้งคืนพายุพัดรุนแรงและห่าฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก เห็นแม่นั่งพนมมือไหว้งกงกอยู่ต่อหน้าหิ้งพระ และบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นภาพที่เด็กน้อยเห็นบ่อยครั้งยามที่มีพายุพัดรุนแรง เด็กน้อยซุกตัวเข้าที่มุมบ้านเพื่อหลบน้ำฝนที่หยดลงมาไม่ขาดสายเพราะว่าหลังคารั่ว พ่อกุลีกุจอซ่อมเป็นการใหญ่ ยามใดที่ฟ้าแลบแป๊บๆสว่างไสวไปทั่ว และก็แน่นอนเสียงกัมปนาทราวกับระเบิดจะดังตามมาติดๆในเวลาอันรวดเร็ว เด็กน้อยกลัวจนตัวสั่น ในขณะที่เด็กน้อยอีกหลายคนต่างก็นอนกันอย่างมีความสุขอยู่ใต้ผ้าห่มอันแสนจะอบอุ่น แต่ช่างเถอะ แข่งวัวแข่งควายยังแข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ แต่เด็กน้อยก็รู้สึกอบอุ่นในด้านจิตใจ มีพ่อแม่พี่ชายแค่นี้เขาก็เพียงพอแล้ว พอใกล้สว่างพายุสงบ เด็กน้อยก็จะรีบตื่นแต่เช้าตรู่วิ่งไปเก็บลูกมะม่วงที่ร่วงลงมาเกลื่อนพื้น ซึ่งจะมีอยู่เยอะต้นในบริเวณเขตวัด ชีวิตในวัยเด็กของเขาดูแล้วเหมือนไม่มีอนาคตเพราะจมปลักอยู่กับกลิ่นโคลนสาบควายตลอดเวลาแต่แล้ว พอจบป.4 ชีวิตของเขาก็หันเหเข้าสู่ชายผ้าเหลืองโดยไปบวชเป็นสามเณรและได้เล่ร่อนจากบ้านเกิดไปเล่าเรียนหาวิชาความรู้เพิ่มเติมให้กับตนเองชีวิตการเป็นสามเณรก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นแน่ ก็จึงตัดสินใจสึกออกมาผจญกับโลกภายนอกดูมั่งหลังจากบวชมาแล้วถึง8 พรรษา หล่อไม่เบานะกรุงเทพมหานครคือสิ่งที่หวังเหมือนกับชายหนุ่มทั่วไปนั่นแหละก่อสร้างเป็นงานที่ดูเหมือนงานที่จะหาทำได้ง่ายมากและค่าแรงตอบแทน 40-50 บาทก็มากโขแล้วสำหรับไอ้หนุ่มนอกจบแค่ป.4 และชายหนุ่มคนนั้น ก็คือข้าพเจ้านี่แหละ ที่เขียนมาทั้งหมดนี้ก็อยากจะขอให้ทุกท่านที่ตกงานและคิดว่าตัวเองไร้ค่า จงลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้ง อย่าท้อแท้ต่อชะตาชีวิต จงฝืนดวงโดยการมุ่งไปข้างหน้า อย่ายอมแพ้ และที่สำคัญ จงอย่าคิดฆ่าตัวตายโดยการโดดตึกหรือวิธีอื่นๆด้วยความห่วงใยจากใจจริง น้อยเฉลิมก้อนแก้ว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูนขอบคุณครับ